คู่สุดท้ายครับของสายบีครับวันนี้ ยังนำอยู่ครับสหกรณ์การเกษตรพยัคฆ์อรุณพิสัยครับ รักษาสกอร์ไว้ได้ก็จะเป็น จ่าฝูงครับของสายบีนะครับ ประจำกลุ่มนะครับ พยัคฆ์บิดก็ไม่น่าจะยอมครับวันนี้ คุณนาน่าวันนี้ top form นะครับ โลกทำไปเลย โอ้ครับ โจนี่ถึงกับสายหัวนะครับ ไม่พูดอะไรครับดูจะใส่หัวอย่างเดียว โอ้ย เริ่มเกมครับพี่แม็กทักทายก่อนเลยลูกนี้ ตักออกไปได้ครับ ผมมาลูกนี้คู่เกษม จิ้มพองจิ้มนี้โอ้ยยัง โอ้จิ้มมาเจ้าปั๊มหัวลงไปก่อน ไปที่ทุ่มครับของสากลการเกษตร มาให้กับหนูหนูโอ้โห โอ้ลูกนี้ ระวังครับระวังครับ เป็นลูกทุ่มครับของ ท่านรองมาตรงนี้ท่านรองกดด้วยขวาโอ้ยังไม่ผ่าน ผู้เล่นของพยัคฆ์บิด ถูกไหมครับ อย่างอยู่ที่หนู หนูหนูคืนไปให้กับอาวิน วิยอดไปโอ้โหลูกนี้แรงไปหน่อยครับแรงไปเยอะครับ มาให้กับเจ้าปั๊ม ไปที่ พยายามบิดครับต่อเกมขึ้นมาใหม่ลูกนี้ไต่ขึ้นมา พลองคืนไปไม่ดีโดนตัดมาได้ คุณเกษม หยอดมาลูกนี้ไม่ผ่านวัชรินทร์คุณเกษมตัดมาได้ โจ ฝ่ายลูกนี้โน้ตโน้ตโอ้โหออกมาไม่อยู่ มาที่หนูหนูเข้าซ้ายก็เข้าขวาโดนตัดไป เอ มาที่พี่แม็กพี่แม็กขึ้นมาครูเกษมหวนมาหนีมาได้โน้ต ทำชิงทันไหมเอยังทัน ตัดขึ้นมาครูเกษมโอ้โหหวดไปก่อนบัญชาหวดไปก่อนนะ โน้ตโน้ต ขอขออภัยครับขออภัยครับขออภัยวันนั้นสองลูกครับ ลงมาลูกนี้ให้ครูเกษมโดนตัดมาได้ท่านลองขวดมาก่อน บอลของอาวิน หยอดมาให้กับหนูหนูพลิกมายังไม่ผ่าน พยาบิดตัดบอลมาดวลกันอยู่เบียดมายิงด้วยซ้ายโอ้ยต้องปัดไว้ก่อนจะปั๊ม ต้องปัดด้วยเท้านะ หนู ยัดมาเอาวิยังไงยังไม่พลาดจังหวะนี้ คุณเล่นก่อนครับ ดูผู้เล่นก่อนครับดูผู้เล่นก่อนครับ จังหวะชุลมุนครับ จังหวะชุลมุนกันครับหน้ากรอบ เขตโทษนะครับ การจับบอลนะครับ ขอบคุณมากครับ คืนมาครับให้กับทางฝั่งสหกรณ์การเกษตรครับ มาที่ช่างนัดช่างนัด ยังหูด้วยครับพี่พี่แม็กลูกนี้ยังไง ผู้เกษมหัวไปก่อนบัญชา เป็นบอลของพยัคฆ์บิดทุ่มแล้วทันทีผู้เกษมคืนมาปกติโอ้ยปัดลูกนี้ด้วยขวา สายก้อยครับข้ามคานไป ไหลมาลูกนี้ผู้เกษมยังอยู่ที่หนู หนูพลิกเข้าซ้ายออกขวาหมุนไปทางซ้ายอีกครั้งออกไปเอง โจให้กับผู้เกษมเออลูกนี้ ย้อนกลับขึ้นมา พัชริน กดคุมอยู่สองคน ยังไม่ได้หนูมาที่ โอ้ยลูกนี้ ถึงมือผู้รักษาประตู ฝากให้กับเอบัญชา จะไปที่พัชริน ยัดมาผู้ใหญ่เกิด โอ้โหตัดมาได้ครับ โน้ตไปเองโน้ตไปเองจิ้มลูกนี้ โน้ตอีกครั้งคืนมาผู้เกษม ไหลมาเอ๊ะมองอยู่ เก็บบอลไม่อยู่ครับ ยาวขึ้นมา ระวังครับระวังกลางอากาศครับ แต่ว่าห้าสิบห้าสิบปล่อยได้ปล่อยนะครับ บาดเจ็บมาจะไม่ให้วิ่งนะครับ ไหลมาภูเกษมไหลมาลูกนี้พัชริน มาให้กับพระรองยก ไม่ผ่านโจ อีกครั้งเข้าซ้ายเข้าซ้ายยิงมาลูกนี้โอ้โห โอ้โหมันลงจังหวะพอดีครับกดด้วยซ้าย ขยับหนีไปครับอีกครั้ง ยังมีเวลาครับ เคียวบิน โจโจมาให้กับโน้ต โน้ต จะไปทางแคบไปไม่ผ่านโอ้โดนลุมอยู่เอ้ายังได้อยู่พยัคฆ์บิด ขอกิติไหลมาให้ภูเกษมคืนมาขอกิติครับ มาเอริกมงโอ้ยเบาไปหน่อย หนู หนูมาหนูยิ ลูกนี้ เข้าทางท่านรองพัชรินตัดขึ้นมาครูเกษม หนีไม่ได้ พี่แม็ก มาที่โน้ต โน้ตหมุนทางซ้ายจะพลิกเข้าขวาคืน โอ้ยย้อนหลังไปตัดขึ้นมาได้ลูกนี้เข้าไป โอ้ยยังไงโอ้ยเคลียร์ไม่ได้ โน้ตโน้ตมาโน้ต หมุนกลับมา ไหลมาให้กับโจ ยกลูกนี้กองกิติเก็บลงด้วยขวาโอ้ย โอ้ครับลุ้นกันสนุกครับ อีกครั้งหนึ่งก็ไม่เข้ากรอบ มาพักครับตอนนี้ปีชาวิทย์ลงสนามไป
เดินเลยพี่เดินเลยลูกแรกก่อน
ชาบัญชาบัญชามาเองโอ้โหลูกนี้ยกหนีไม่ได้ โน้ตคืนไปกองกิติ ครูเกษมครูเกษมเจอกับ บัญชรินโอ้เข้าซ้ายโอ้เข้าซ้ายยังไม่ผ่านโจ
ลูกแรกก่อนพี่ลูกแรกก่อน
หนูพลิกมาลูกนี้ไม่ผ่านครูเกษมยกขึ้นมา โจ โตมาเอเทเก ย้อนกลับไประวังครับเอเอจะออกส้นมาทะลอง ไปที่ครูเกษม ตัดมาโอ้ยลูกนี้ห่างตัวไปหน่อยครับ ไหลมาให้โน้ตทำชิ่งมาเองลูกนี้ไม่ถึงบอล อีกหนึ่งทีพี่ชานิดคนเดียวลูกนี้ ไม่ไหวครับ โน้ต ที่ผู้เกษมยัดมาตรงนี้พี่แม็กก็ไม่ถึงบอล